ครับผม อืม
ลินิว
ผมอยู่เกาะคาพี่ มันแจ้งใครไป ปั๊มทางตาลเดี่ยวเหรอตาลเดี่ยวนี่มันไปทางไหนอะ ครับครับนับร้อยตัว
โอ้ยอยู่ป่าหญ้านั่นเป็นนกยูงค่ะ
เออ
ป้าชื่อสมศรี เรืองจิต ตอนอยู่
ที่อยู่ก่อน
ค่ะ บ้านศาลาบัวบก
คืออันนี้เป็นเป็นนกที่ว่ามากินหอยเชอรี่เหรอฮะ
ครับมีหอยเชอรี่
อืมสำหรับชาวนาแล้วถือว่าเป็นผลดีไหมฮะ
ครับครับดีครับดี
อืมปีหนึ่งจะมาครั้งหนึ่งหนึ่ง
ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
มาเยอะอย่างนี้เลยไหมฮะ
โอ้เยอะกว่านี้
อ๋ออันนี้เพิ่งเพิ่งจะมา
นี่เพิ่งมานะครับ
อืม แล้วเอ่อชาวบ้านไปจะทำร้ายทำอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ทำครับเพราะเพราะมันกินหอยเชอรี่หอยมันกินหอยเชอรี่
อ
ครับมันไม่ต้อืงใช้ยา
ม อ๋อคือเราก็ปลูกข้าวโดยไม่ต้องใช้ยาคือตอนนี้ก็คือไถ
ครับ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  ครับ
ไถรอเลย
ครับครับ
แล้วนกอันนี้ก็จะลงมากิน
ครับกินหอยกินหอยที่มันมากัดต้นข้าวนะ
ครับ และอันนี้นี่จะเอ่อนกเนี่ยจะมาช่วง
ช่วงนี้ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ถึงช่วงไหนนะครับ
ครับ ถึงข้าวเหลืองมันก็ไปแล้ว
ข้าวเหลืองเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
ช่วงช่วงที่ว่าข้าวเหลืองเนี่ยนะครับถึงคือช่วงเดือนอะไรฮะ
มันมันเดือนเดือน มันจะไปเดือนนั้นกันยามันก็ไปแล้วครับ
อ๋อกันยาก็จะไปแล้วแต่มาทีนึงมาเยอะไหมฮะ
ครับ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  เยอะกว่านี้นะครับ
อืมปะ
ในปีที่แล้วมาเยอะกว่านี้
หลายพันตัวไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็เออเรื่องเกี่ยวกับโรคของนกนี่กังวลกันไหมฮะ
ไม่ไม่คงไม่มีคงไม่มีหรอกครับ ครับ
คือมาทุกปีแต่ก็ไม่มีนะฮะ
ครับครับ ครับครับ
อ๋อแต่ปีนี้มาเร็ว
ครับทีนี้มาเร็ว
อ๋อ โอเคครับ
สงสัยจะเกี่ยวกับว่าฝนตก นี้
มาห้าหกพันนะครับ
อ๋อห้าหกพันนี่ลงเต็มหมด
ครับครับ
ลงเฉพาะแถวบ้านสระบัวบกหรือไปบ้านอื่น
มันมันมันถ้ามันกินหอยมันมันหอยหมดมันก็ไปที่อื่นอีก ครับ
อืมแต่จะมาลงบ้านนี้ก่อน
ครับครับ
มาลงบ้านนี้ประจำ
ครับ
อืมแล้วชาว
มันมันเพิ่งมาเพิ่งปีที่แล้วเนี่ยมันเพิ่งมา
อ๋อมาปีที่แล้วแล้วก็ปีเนี้ยนะฮะ
ครับครับ ปีนี้ครับ
อืม ดีไหมครับ
ทุกปี
ก็คือชาวนาจะรู้เวลาก็ไถรอเลยแล้วให้นกลงมากิน
ไถ เวลาเวลาเขาเนี่ยนะแล้วเราเขาก็ไถไถนกมันตึงมาคนเดียว
อ๋อก็คือประหยัดค่า ยาฆ่าแมลงไป
ยาฆ่าหอย
ยาฆ่าหอยไปนะครับ
เคยหันก็ว่ายาฆ่าหอยแต่นกปากห่างอ่ะ
อ๋อครับและอันนี้นี่ ได้ผลดีกว่าใช้ยา
ได้ผลได้ผลดี
อืม
ไอเออกินหอยเขาช่วยเจ้านาได้จับหนักเลย
อ๋อมาทีมเยอะไหมครับ
โอ้นี่นี่ยังน้อยไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแถวนี้มันเต็มเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็คือ
มาเป็นพันเลยอะ
อันนี้มาเร็วกว่าปกติใช่ไหมฮะ
มาเร็ว
อ๋อต่อไปก็คือเดี๋ยวต่อจากนี้มันก็จะมาชาว
มาเรื่อยๆ
คือเราก็จะไถที่ไว้รอ
ไถไถเวลาเขาอย่างเงี้ยนะเขาก็ไถไว้รอเลยมันตึงมาคนเดียวมัน
อืมครับ คือตอนนี้ก็ตัดออกหมดละเตรียมไถนากันละ
เตรียมไถเนี่ยวันนั้นมันก็มาลงนี่ละเต็มเลย แล้วไถนั่นได้ห้าหกวันก็มาเต็มเลยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยมันรอ
อืม ครับ
เนี่ยก็ว่า
คือตอนนี้ไถรอเลยนะฮะ
อันนี้ยังมาครึ่งของมันอยู่เนี่ย
อืมส่วนน้อยครับ
เดี๋ยวได้ไถหมดนี่มันสมานักเลยนี่
อืม
พื้นที่นี่ประมาณเป็นห้าไร่หกไร่วะ เป็นเป็นสิบเช้ากว่าไร่วะที่มันมาเนี่ย
ครับ
นี่ยังว่ามาแค่บักี่ไร่เนี่ยห้าหกไร่ เขียวอยู่
ก็คือตอนนี้ก็เตรียมไถ รอนกลงมาเลย
นกมันตึงมาเลยหูเอาไถ่มันตึงมาแล้ว
อืม
หอมหอม
โอ้
มหาการมอทอทงสลัน หมู่บ้านสลัน นี่นี่ นี่อันหมู่เจ็ดตำบลลำปางหลวง นี่ หมู่บ้านพีระมิด